เฮ้ยแก อย่างนี้ก็ได้เหรอ มีการขอเร่งการตัดสินได้ด้วย มาค่ะทุกคน เป็นคำถามที่มี เพื่อนๆเนาะส่งข้อความมาถาม ซึ่งโยเองก็รู้ว่าเฮ้ย เรายังไม่ได้พูดเรื่องนี้ ก็เลยคิดว่าขอบคุณมากที่ถามเข้ามา เราจะได้เป็นคลิปแบบว่าต่อยอด แล้วให้เพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลได้มาศึกษากัน หลายคนนะเวลาขอวีซ่า แล้วมันจะมีปัญหาตรงหนึ่งคือมันรอนาน ทีเนี้ยหลายคนก็เลยทักเข้ามาถามว่า มันมีการแบบยื่นขอเร่งการตัดสินวีซ่าได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเยี่ยม อยู่อาศัยธุรกิจอะไรอย่างนี้ โยอะ คือคำตอบที่โยจะตอบในวันนี้นะ มันไม่ได้มีหลักการอะไร มันเป็นประสบการณ์ที่ศึกษาส่วนตัว แล้วก็ไม่ได้มีหลักการอะไรมายืนยัน นะ บอกตรงนี้เลยว่ามายืนยันอย่างเป็นทางการ แต่อยากให้ฟังไว้ คืองี้ทุกคน เวลาที่เราอยากจะไปประเทศอื่นน่ะ แล้วมันเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอะ การที่เรารอนานมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะเว้ย ประเทศที่พัฒนาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเข้าออกเขาจะต้องมีหลักฐาน มันสามารถพิสูจน์ได้เขาหา เขาพบเขาขุดเขาคุยแล้ว ใช่ค่ะว่ายกตัวอย่างสวีเดนน่ะ ประเทศเขาใจดี แต่ไม่ใช่ว่าการรอนานของเราอะ เขาไม่ทำอะไร ทุกอย่างมันจะต้องตรวจสอบให้ดีก่อน เนาะ ก่อนที่จะทำแล้ว ในช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดด้วย แล้วก็พวกอพยพด้วย มันเป็นปัญหาใหญ่ของสวีเดนในเรื่องของผู้อพยพเข้ามา มันไม่ใช่คิวแต่คนไทยที่อยากจะมาอยู่สวีเดน เข้าใจปะ มันมีต่างชาติ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ มันเป็นเรื่องที่มันจะต้องตามคิว แล้วเวลาที่เราไปขอเร่งการตัดสินของเขาอะ ผลที่เขาจะตอบกลับมาก็คือมึงก็ต้องรออยู่ดีค่ะ ทุกอย่างมันดำเนินการตามขั้นตอนตามสเต็ปของเขาอยู่แล้ว โยยังไม่เคยได้ยินเลยว่า มันมีใครที่สามารถเร่งขอการตัดสินได้ พูดกันแบบสามัญ พูดกันแบบบ้านๆเลยนะ สามัญสำนึกบ้านๆนะ เราเป็นใคร ที่อยู่ดีๆอยากไป เร่ง ให้เขาเอาเราเข้าประเทศเขาหรือผลตัดสินเนี่ย ให้มันได้ดังใจเรา เราเป็นใคร ผัวเราเป็นสส ผัวเราเป็นนายก หรือยังไง เรามีหน้าที่อะไรที่อยากจะไปประเทศนั้น แล้วต้องรีบไป เข้าใจปะ อย่าพยายามเปลี่ยนสิ่งภายนอกให้มันตรงตามกิเลสเราดิ เราต้องเข้าใจความเป็นจริงด้วยว่า เอกสารเราอะบางทีมันกำกวม มันซับซ้อน บางทีขอวีซ่าอยู่อาศัย เราก็ขอวีซ้อนไปแล้วไปอีก ขอไปแล้วไปอีกอยู่อย่างเงี้ย มันสมควรขอวีซ้อนไปไหม เขาดูนะ เขาเช็คการเข้าออกว่าเรามาวีซ้อนไหม มาทำไม มาอะไรเยอะแยะ ทำไมอยากอยู่สวีเดนมากกว่าอยู่เมืองไทย ทั้งที่ไม่ทำงานทำการหรือไง หรือยังไง เขาดูละเอียดมากกว่าที่เราจะคิดนะคะ อันนี้ฝากไว้ให้ เวลาเราใจร้อนที่รอการตัดสินไม่ได้ ไปหาอย่างอื่นทำนะ ไม่ใช่พยายามไปเร่งเขาให้ตัดสิน มันไม่น่ารัก มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักอะ่ะ เข้าใจไหม คนที่นี่นะ กาลเทศะ เขาอาจจะเป็นพวกประชาธิปไตยที่อยากจะพูดอะไรก็ได้ก็จริง แต่เราก็ยังอยู่พื้นฐานของ การความเกรงใจกาลเทศะด้วย นะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่จะมาเล่าให้ฟัง นะ ไม่ว่าผลจะออกมายังไง คุณจะเร่งการตัดสินยังไง ผลที่คุณได้ก็คือต้องรอ บางทีเขาก็ต้องรอบางอย่างที่เขาจะตรวจสอบอยู่ เขาก็รอเหมือนกัน เข้าใจไหมคะ คิดถึงใจเขาใจเราเนาะ เราจะมาเอาแต่ตามใจเราอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ นะ สำหรับวันนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นไอเดีย น่าจะได้คำตอบสำหรับคนที่อยากจะทำ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ